ค่ะ เมื่อกี้ไปช้อปปิ้งมานะคะ นี่คือ item ที่เราได้มาแล้วก็ตลอดช่วงนี้อาจจะได้ทำนะคะ แล้วก็เป็นแนะนำสำหรับสายมังสวิรัติเหมียวซื้ออะไรมาบ้าง อันนี้นะคะ เป็น นักเก็ตปูกับนักเก็ตไก่แบบ plant based นะคะ เขาเขียนมาเลยว่า โปรตีนจากพืชเหมือนนักเก็ตปลาเหมือน เราจะมาลองชิมดูว่ามันเหมือนไหม แล้วก็มีอันนี้นะคะนักเก็ตไก่จากพืชนะคะ ยี่ห้ออะไรไปดูกันเองเนาะ แล้วก็อันนี้อยากกินเอง อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะปอเปี๊ยะเกาหลี มันจะมีชื่อของมันอยู่จำชื่อเรียกไม่ได้ เนาะ แล้วก็จะมี อันนี้คือที่สุดเลย เพราะว่าเคยสั่งจากหลายเจ้ามาแล้ว แล้วก็ชอบกินมากนะคะอันนี้เลยลองมาดูก็ เป็นเบอร์เกอร์ plant based เหมือนกันอ่ะในนี้มี4ชิ้น หมดนี้ค่าเสียหาย ประมาณ700บาทโคตรแพง แล้วก็อย่างเนี้จะเป็นนี่ ไข่ขาวอัดแท่งรสพะโล้เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าแต่ละวันเราจะทำเมนูอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนคะ มีเรื่องจะสารภาพค่ะ หิวอ่ะ วันนี้กินข้าวเย็นเร็วอ่ะ มันคือข้ออ้างใช่ไหม หลายคนเรียกเหตุผล หลายคนเรียกข้ออ้างนะคะ เรานะคะก็เลย แอบมา นอกบ้านนะคะ แล้วก็ทำสิ่งนี้ค่ะทุกคน จริงจัง <laughs> เราทอดอันนี้กินอ่ะ มันคือนักเก็ต มันจะเหมือนไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ อันนี้อ่ะ นายณภัทรเป็นพรีเซนเตอร์ ฉันก็เลยต้องซื้อมาจริงคืออันนี้ นักเก็ตไก่ Zero Chicken นะคะ ก็คือไก่เป็นศูนย์เราก็บอกว่ามันคือทำเสร็จออกมาแล้วเป็นแบบนี้ เดี๋ยวใช้มือหยิบได้ปะ มันเหมือนแบบนักเก็ตของแบบ Mac FC อะไรเงี้ย ขอชิม เฮ้ย จริงปะเนี่ย แก มันเกือบเหมือนนะ แต่คือมันมีกลิ่นแบบ กลิ่นพืชๆอะ แต่สัมผัสมันได้อะ คาร์บมัน23 กรัม ขอลองกินกับซอสมะเขือเทศได้ปะ มันมียี่ห้อนี้อ่ะ แต่วันนี้เรา ใช้แรงเยอะไง ก็น่าจะกินได้ละมั้ง ตอนเขย่าซอสแอบเห็นเหนียงแขน <laughs> น่าเกลียด จิ้มซอสหน่อยดูเพื่อแบบว่ารสชาติ คือมันเหมือนแบบ โอเคนะ คือเหมือนกินมังมา ตั้งแต่22อ่ะ ก็หลายปีแล้วอ่ะ เกือบ10แล้วอ่ะ ไปบวกอายุเอาเอง ไม่กินนักเก็ตอ่ะ แล้วอันนี้คือแทนได้อ่ะ ดีดีดีโอเคเลยนะคะ ก็ไปลองกินกันดูเนาะ อันนี้นะคะก็คือเรื่องที่รู้เหมือนกันแบ่งปันชาวมังสวิรัตินะคะ